สวัสดีค่ะทรายนะคะ
ครับ สวัสดีครับผมเอิร์ธครับผม
ทรายและเอิร์ธนะคะ ขายรถยนต์โตโยต้าป้ายแดงทุกรุ่นทุกแบบค่ะ
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยครับผม
สำหรับวิดีโอนี้นะคะทรายและเอิร์ธนะคะ จะมาแนะนำอุปกรณ์นะคะต่างๆนะคะ ที่ล้ำหน้าทันสมัยของ
เจ้าตัว Legender 2.4 คันนี้ครับ ดูกันเลยครับว่าจะมีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปกันเลย มาเริ่มกันที่การตกแต่งภายในที่ประณีตหรูหราทุกการสัมผัส บุด้วยหนังสังเคราะห์สีดำสลับกับแดง และตกแต่งให้หรูหรามากขึ้น ด้วยแถบสีเงินพร้อมไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารทำให้ดู luxury เพิ่มมากขึ้น เบาะนั่งของ Fortuner 2.4 Legender คันนี้นะคะ เป็นหนังพร้อมหนังสังเคราะห์สีดำสลับแดงค่ะ ให้ความรู้สึกหรูหราแต่แฝงด้วยความเร้าใจ แนวสปอร์ต คู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางแบบสปอร์ต โอบกระชับนั่งสบายทุกการขับขี่ เบาะตอน 2 และ 3 สามารถปรับได้หลายแบบ ให้เหมาะกับฟังก์ชันการใช้งานของแต่ละคน พวงมาลัยสามารถปรับระดับได้ พร้อมทั้งหุ้มหนังเดินด้ายสีแดง มีลายไม้แบบ Galaxy Black มาพร้อมระบบ Variable Flow Control ที่สามารถควบคุมน้ำหนักแปรผันตามความเร็ว ให้คุณควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ และสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์ และจอแสดงข้อมูล ซึ่งทำให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ต้องละสายตาขณะขับขี่
สำหรับกุญแจรีโมทอัจฉริยะของ Toyota Legender นะครับ ตัวนี้ก็ทำงานเพียงอยู่ใกล้รัศมีของตัวรถนะครับ สามารถปลดและล็อกรถได้นะครับผมเพียงปลายนิ้วสัมผัสได้เลยนะครับ ตัวนี้ทำงานได้ง่ายมากนะครับ เท่ด้วยครับสำหรับตัว Legender นะครับสำหรับมาตรวัดเรืองแสงแบบออปติกตรอนนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ MID ขนาด 4.2 นิ้วนะครับ การแสดงข้อมูลนะครับ เช่นการประหยัดน้ำมันนะครับ การสิ้นเปลืองนะครับผม หรือว่าการขับขี่เดินทางนะครับ ตลอดทั้งทริปที่เราขับรถเลยนะครับ ตัวนี้แสดงผลได้หมดเลยนะครับ เครื่องเสียงมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับผม พร้อมยังมีระบบบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ทั้งการสนทนาและเล่นเพลงได้อีกด้วยครับ ช่องชาร์จไฟมีทั้งแบบ Wireless Charger ด้วยนะครับผม DC 12 โวลต์นะครับ USB-C นะครับ และ AC 220 โวลต์นะครับ ไม่พลาดทุกการติดต่อสื่อสารและการทำงานขณะเดินทางนะครับผม ส่วนที่เก็บของนะครับมีทั้งที่วางแก้วนะครับ มากมายหลายจุดตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ให้ความสะดวกสบายนะครับ ระบบ Click Activate เวอร์ชัน2 ของประตูท้ายนะครับ เปิดปิดด้วยไฟฟ้าพร้อมชุดเซ็นเซอร์ และระบบป้องกันการหนีบตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ของคุณให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วครับการรีวิวออปชันตัวนี้ครับ เจ้า Legender 2.4 นี่ครับ ค่าตัวเท่าไหร่ครับพี่สาย
ค่าตัวเพียง 1,623,000 บาท
โอ้คุ้มเลยใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าของได้ยังไงครับบ้างครับเนี่ย
คือ walk in เข้ามาสอบถามรายละเอียดทางโชว์รูมของเราที่
ครับผม ครับผม โตโยต้าลพบุรีอุดมชัยตรงข้ามโฮมโปรลพบุรีครับ หรือว่าโทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นมากมายคุ้มค่ามากเลยใช่ไหมครับพี่สาย
ใช่ค่ะ
วันนี้เอิร์ธกับสายขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ